โอ้ย4 ทุ่มแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแต่ยัง
ครูขาครูขาหนูเห็นแสงสีเขียวๆอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนครูหรือเปล่าคะ
ฮะ อะไร ไอ้พลอยครูเข้าเวรคนเดียวไหน
แล้วนั่นใครอะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะไปไหนต่อแก
วันนี้ไม่มีการบ้านด้วยเนาะ
ไม่มีอะสิ ทำยังไงดีล่ะ
กลับบ้านดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
กลับบ้านอะไรล่ะนี่แกตอนช่วงพักเที่ยงอะนะ6/3น่ะมันเมาส์กันเรื่องผีนี่แล้วพวกแกเคยได้ยินตำนานนี้หรือเปล่าตำนานผีกระสือหน้าโรงเรียนน่ะ
เฮ้ย
เนี่ยขนลุกเลยนะเนี่ย
ฉันเคยได้ยินแกมันน่ากลัวมากเลยเว้ยแล้วมันจะออกมาตอน4 ทุ่มใช่ไหม
ใช่
อีกา
บ้าบอผีเผลออะไรมันไม่มีจริงซะหน่อย
ท้าเขานะนี่ถ้าท้าแล้วออก
พูดลบหลู่นะ
แต่งเรื่องแต่งเรื่อง
มา นี่เดี๋ยวเขาออกมา
ถ้ามันลอยมาแดกไส้ทำยังไง
รอกี้รอของแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็จะแลบลิ้นใส่เลยเฮ้
เฮ้ยไม่เอากลัว
นี่จะว่าไปนะ ผีกระสือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะร่ำจะลือเกี่ยวกับจะเจอกันที่ต่างจังหวัดเด็กกรุงเทพอย่างฉันน่ะไม่เคยเจอเลยอยากเห็นเหมือนกันนะเว้ย
ก็ดีนะเอาดิรออะไรอ่ะดูด้วยกันเลย
เออ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยน้องก้อยน้องก้อยดูด้วยกันนี่ถ้าเดินกลับไปคนเดียวนะเผลอๆไปเจออยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยนะครับ
เออ
จริงด้วยแกฉันขนลุก
งั้นเรารอเวลา4 ทุ่ม
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ จะได้เห็นจัดๆไปเลยไงโอเคปะ
มา เฮ้ย มึงหลอกกูปะเนี่ยไหนกระสือมึงอะ
หลอกอะไรล่ะกูก็อยู่กับมึงเนี่ย
เฮ้ยไม่เจอก็กลับเหอะจะนั่งทำไมวะ
โอ้โหนี่นางก้อย
อะไรอะ
จะล้อกลับอย่างเดียวเลยนะ ที่ผู้ชายชวนไปบ้านเนี่ยไม่เห็นจะล้อกลับ
แล้วร้องอะไร
อย่าให้พูด
โอ้ย แค่ขี้สงสัย
มาทำอะไรกัน อ้าว
โอ๊ย
แล้วไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอฮะ
เอาสิคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วมาทำอะไรไม่กลับบ้าน
มารอดูกระสือครับ
จะบ้าเหรอของอย่างนี้ใครเขามารอดูกันฮะ
หรือว่ากระสือที่เรารอมาดู
ฮะ
จะเป็น
กูไม่ตื่นแล้วค่ะ
สวยๆอย่างครูจะมาเป็นกระสือได้ยังไงล่ะ
ก็เขาบอกว่าที่หน้าโรงเรียนนี่นะคะ
ฮะ
มีตำนานผีกระสือค่ะ
เฮ้ยบ้า จริงปะเนี่ย นี่มันกี่โมงแล้ววะ
4 ทุ่มแล้วค่ะ
โอ้ย4 ทุ่มแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแต่ยัง
ครูขาครูขาหนูเห็นแสงสีเขียวๆอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนครูหรือเปล่าคะ
ฮะ อะไร ไอ้พลอยครูเข้าเวรคนเดียวไหน
แล้วนั่นใครอะ
เฮ้ย
นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ชิดๆกันชิดๆกัน
เดี๋ยว ลงล่างโรงเรียนก็ไม่เรียนคือพามาดูกระสือเพื่ออะไร
เนี่ยไอ้การที่ตัวดีเลยตัว
บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าเนี่ย
แต่พวกเราเห็นจริงๆนะคะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะมันลอยอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ
อะไร
น้าปราบผีได้จริงเหรอคะ
ไม่มีปัญหา มันอยู่ไหนเนี่ยอยากเจอมาแล้วเนี่ย
อุ๊ยอย่าท้าทายสิคะ
เดี๋ยวได้เห็นกันแน่
อุ้ยคุณนะ
เฮ้ยมันโผล่แล้ว
นะคะ
โอ้ อวบอย่างเงี้ยอยากเจอมานานแล้ว
ก็มาสิ
มาที่ไหนก็มาดิครับ เดี๋ยวจัดการ
เขาเป็นสันนิบาตด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเอาแล้ว
อร่อยนะครับลุง
นี่แหละ น้ำจิ้มแม่ขาดดีขมๆไปหน่อย
ว่าแล้วทำไมถึงรอเวลานี้มานาน
ไส้กระสือเนี่ยอร่อยสุดแล้ว แต่ตอนนี้มันเหลือแต่หัวแล้ว
หนูยังไม่อิ่มเลยค่ะใช่ไหม
จริงแต่อร่อยเลยนะคะเนี่ย
อุ้ยมีด
เฮ้ยโอ้โห
ได้นะคะมาหูย่างเนาะเอาหูมาย่างเนาะ
เอามีดให้ลุงเครื่องในหมูเนี่ยมันแพงเครื่องในกระสือเนี่ย ถูกสุดแล้ว เอางี้ กินแบบตักกินสมองสดๆเลยไหม
ได้ค่ะ
เหมือนหมองลิงเหรอ
กลัวเปิดออกมาแล้วไม่มีสมองอะดิ
ไปซื้อเหล้าขาวให้ลุง
เปรี้ยวปากเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า